สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยาบ้านผีมาให้ดูกันอีกแล้วครับ เป็นน้ำยาที่มีชื่อกลิ่นว่า Devil Grape นะครับ โปรไฟล์เป็นยังไง มาดูเฉลยกันก่อนเลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางหน้ากลุ่มนะครับ กลิ่นที่ 14 นะครับ องุ่นปีศาจ น้ำยาสายผลไม้ กลิ่นเดียวในบ้านผี ที่จะทำให้รับรู้ถึงคำว่าองุ่น และแฝงกลิ่น ชวนให้พิศวงหลงไหลไปด้วยวังวนของปีศาจร้าย ที่มาพร้อมกับความเย็นที่ไม่ธรรมดา เป็นยังไงมารอลุ้นกันครับ ก่อนอื่นมาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ ด้านนี้ก่อนเนาะ โอ้ ก็เป็นรูปขาวดำนะครับของพวงองุ่นนะ รากนี้ยาวเลื้อยถึงดินเลยนะครับ ใบมีใบแล้วก็มีผลองุ่นด้วยนะ เลื้อยมาเป็นขอบนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นควันนะ แล้วก็ Ghost Handicraft Flavour นะครับ แล้วก็บอกกลิ่นด้านล่างนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Devil Grape นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนจะบอกเลเวลนะครับ มี 0 มี 3.9 มี 6 มี 9 แล้วก็มี 12 นะครับ ขวดนี้เป็นขวด 6 นะครับ นิก 6 นะ 30 ml นะครับ ด้านล่างก็จะเขียน Aroma Oil นะครับ โคลสอัพให้ดูชัดๆนะครับ รอบนี้มีฟองอากาศมาด้วยครับ อุ่นใจนิดนึงครับ ว่าเปิดแล้วผมจะแบบไม่ต้องเยิ้มเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ แต่ก็เนี่ยเห็นไหมครับ คือสีน้ำยาไม่ได้เข้มนะครับ ผลไม้เนาะ กลิ่นเดียวในบ้านผีต่างหาก นอกนั้นเป็นขนมไม่ก็ยาสูบนะครับ กลิ่นที่แล้วอ่ะ เป็นลูกกรอกคนอนะครับ เป็นเครื่องดื่มนะสำหรับผมนะ ส่วนอันนี้ Devil Grape องุ่นปีศาจ ผลไม้กลิ่นเดียวครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะ เห็นฟองอากาศไหมครับ เนี่ยคือทั้งขวดมีฟองอากาศมาแค่นี้ ผมมั่นใจว่าเลย 30 ml แน่นอนนะครับ อันนี้แล้วแต่แจ็คพอตนะครับ ว่าใครจะแบบโดนแบบขวดมาบวมเป่งเหมือนคลิปที่แล้วของผมนะครับ มาลองเปิดดูดีกว่า ด้านบนด้านล่างนะครับ ไม่เคยให้ดูด้านล่างของบ้านผีเลย สีแบบไม่เข้มเลยนะครับ สีอ่อนมากนะสำหรับนิก6นะ เข้าใจว่าสีต่างๆของน้ำยาเนี่ยน่าจะแบบส่วนหนึ่งน่าจะมาจากหัวกลิ่นนะครับ สตีฟอะไรผมว่าหัวกลิ่นอะคือบางกลิ่นน่าจะแบบผสมเสร็จก็น่าจะเข้มเลย <laughs> ไม่รู้นะครับ ไม่เคยผสมน้ำยามาลองแกะดมตามสเต็ปนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ คงไม่เยิ้มนะ มีฟองอากาศ นั่นไง คงไม่เยิ้มนะ <laughs> ผมขอแตะ โอ้โห หอมมากอะผมขอบอกว่าหอมมาก ดูความเหนื่อยนะครับ ชิมก่อน โอ้โหเย็นด้วยจริงๆสัมผัสได้ถึงความเย็นนิดๆนะครับ ผมว่าน่าจะพอกับลูกกรอกนะครับ ลูกกรอกขนองคลิปที่แล้วนะครับไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวลอง ตอนนี้ เป็นกลิ่นองุ่นคล้ายๆกับองุ่นเคียวโฮไหมอ่ะ แต่ว่าเป็นกลิ่นแบบ all day นะครับแต่คือเนี่ย สัมผัสได้ถึงความเย็นเลยนะครับแต่ชิมเฉยๆนะ อ่ะมา หยดแล้วก็ลองกันดีกว่า วันนี้ใช้กับเลอคองคอร์ดนะครับ ก็เป็นบิวเดิมนะครับ แคนทอล26 เกตแกน 2.5 5 รอบแล้วก็ Space Coil นิดๆนะครับ ติดบิวนี้ครับมากครับ คือเดี๋ยวว่าจะทำคอนเทนต์หนึ่งเลย เกี่ยวกับแบบ บิวเนี้ย <laughs> เกินไปวะ <laughs> คือการใช้ Space Coil นี่แบบ มันทำให้โมอะตอมได้รวดเร็วมาก <laughs> คือ จากที่ประสบการณ์ที่ลองมานี่คือแบบ ไม่มี hotspot เลย <laughs> ถ้าไม่ต้อง burn ลวดเลยก็ได้ อันนี้ prime สำลีหน่อยนะครับ ใช้ไฟ 6.9 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ คือแบบ โอ้โหกลิ่นมาแล้ว หอมหอม เหมือนแบบ ตั้งใจ กระเด็นมันเฮ้ยมันหอมอ่ะ ผมว่ากลิ่นตอนนี้คือแบบ คล้ายๆพวกน้ำยามาเลยเลยนะแต่ความหวานนั้นน้อยกว่าเยอะเลย แต่กลิ่นอ่ะ ความหวานจากหัวกลิ่นเนี่ยผมว่าแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ คือ ชิมนี้ไม่ใช่น้ำยาหวานนะครับไม่ใช่น้ำยาหวานเลย จะกระเดียดไปทางแบบพวก หมักฝรั่งหอมๆนะ ประสบการณ์ชีวิตผมนี่แบบพัวพันกับขนมกับหมักฝรั่งอะไรพวกนี้จังเลยเนาะ พรามสำลีหน่อยนะครับ หยดนิดนึงนะเพิ่มอีกนิดนึง อึ๊บ ควรจะแบบเบาๆใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆเนาะ โอ้ยเดือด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  อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าสงสัยผมจะต้องแบบเปิดรูดิโอ้โหกระเด็น ย่องไปชโลมน้ำยาใน top cap หน่อยนะครับ เอาวะอย่างน้อยคลิปนี้ก็แบบ ไม่มีแบบเยิ้มเต็มหมดนะหวังว่านะ เห็นฟองอากาศแล้วแบบอุ่นใจครับ อึ๊บ อ่ะให้ดูไฟกันด้วยนะ เช่นเคยนะครับใช้กับ Drip Tip ไทเทเนียมของ Dadbot นะครับรูลม4มิลนะเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สำลีใช้ของ Wick Cotton นะครับ แกน 2.5 ก็ เป็นแพ็กเกจสีแดงนะครับ ก็เคยทำคลิปไว้แล้วเช่นกัน อ่ะนี่มีฟองอากาศเฮ้ยสวยดีนะ ให้ดูไฟกันก่อนนะครับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยจริงๆอ้าวลืมปรับให้ดู M4 yeah ประมาณนี้นะครับ ผมว่ากล่องผมเริ่มจะแบบ ค่าโอห์มมันควรจะได้แบบ 0.67 แล้วโวลต์มันน่าจะได้ 3.85 นะครับ ประมาณนี้นะครับใช้ค่าไฟประมาณนี้นะ 22.2 วัตต์ โวลต์ประมาณนี้นะครับค่าโอห์มก็ประมาณนี้นะครับ บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ลดนะครับ <laughs> เดี๋ยวขยับอีกหน่อยอาจจะขึ้นก็ได้ มาลอง feel กันก่อนนะครับ เปิดรูลมรูเดียวนะครับ เอ๊ะผมไม่ชัวร์ว่าเลยของขอนี่น่าจะ1รูลม 1.8 มิลหรือไงนี่แหละครับ เยิ้มเต็มเลยวะ <laughs> ทะลักรูลม รูลมสิ โอเคมาลองชิมกันดีกว่าครับ เย็น ผมว่าเย็นกว่าลูกกรอกนะครับ ผมว่าเย็นกว่านะ เป็นความเย็นที่ หอมอ่ะ คือตอนนี้ถ้าถามกลิ่นผมนะครับ กลิ่นเนี่ยโอเคมันองุ่นแต่ว่าความเย็นมันนำเนื่องจากปกติผมไม่ใช้น้ำยาเย็นนะครับ แบบที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่กลิ่นนี้เย็นกว่าแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ผมว่า ผมเวฟสัก4คำแล้วผมไปดื่มน้ำเย็นนี่ผมคงแบบ เขาเรียกสว่านมั้งครับ <laughs> คล้ายๆสว่านแต่ไม่ใช่นะสว่านอ่ะมันแบบเอ้ย ต้องทำแบบ ตัวจึ๊กกระดือยขึ้นไปด้วย <laughs> มันใช่อย่างนั้นวะเนี่ยเขาอธิบายกันอย่างนั้นวะเนี่ยกลิ่นคล้ายๆหมากฝรั่งนะครับ หอมๆอ่อนๆนะ เอ๊ะหรือว่าจะคล้ายพวกลูกอมอะไรอย่างนี้ดีไหม แต่คือแน่ๆคือมันเย็นครับเย็นแบบ เนี่ยติด ริมฝีปากเลยครับส่วนความหวานนี่หวานน้อยนะครับ คือถ้าสมาชิกท่านใดเป็นสมาชิกใหม่ที่แบบ พลาดเข้ามาดูช anel นี้นะครับ <laughs> น้ำยาบ้านผีเป็นน้ำยาไทยนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่านิกเต็ม นิกแบบอเมริกาเลยนะครับแล้วส่วนใหญ่คือถนอมคอยนะครับ เนื่องจากหวานน้อยนั่นแหละอาจจะไม่เหมือนมาเลยหรืออเมริกาที่แบบ ความหวานนี่แบบ เต็มเปี่ยมเหลือเกินนะครับบ้านผีนี่จะค่อนข้างจะหวานน้อยนะครับ น้ำยาไทยหลายๆแบรนด์หลังๆก็มักจะ ผมว่าบางทีมันเป็นเหมือนเทรนด์นะครับว่าแบบ แต่บ้านผีเนี่ยเขาทำแบบลักษณะเนี้ย character เนี้ยมา ตั้งแต่ผมจำได้นะครับเขาก็เป็นน้ำยาประเภทหวานน้อยอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบ คนที่แบบอยู่ในวงการมานานๆแล้วก็เป็นสายขี้เกียจแบบผมโคโต๊ะผมสั่นดุกดิกดุกดิกเลย ลองต่อดีกว่า เวฟจนกล่องตัดได้แล้วก็ค่อนข้างจะสบายใจนะครับ โอ้โหแล้วคิดถูกจริงๆครับที่แบบ <laughs> เปิดรูลมรูเดียว ถ้า3รูนี้ผมว่า2รูหรือ3รูนี้ผมว่าแบบ คงจะแบบความเย็นเข้ามากันแบบเต็มเปี่ยม ตอนนี้เปิดแอร์แต่ไม่ได้หนาวจากแอร์นะครับ <laughs> ความเย็นที่ได้นี่แบบมาจากน้ำยา แต่ ความเย็นแบบนี้ถ้าลดลงอีกนิดนึงส่วนตัวอยากให้ลดลงอีกนิดนึงนะครับแต่ผมว่า มันก็เป็นคือโหน้ำยาบ้านผีนี่แบบ20กว่ากลิ่นได้ไหมครับคือตามโพยที่แบบตามคำโปรยเขาเนี่ย ในหน้ากลุ่มก็ประมาณ20กลิ่นนะครับ แล้วก็บางกลิ่นก็ยกเลิกไปแล้วแต่ก็มีกลิ่นใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในโพยด้วยนะครับไม่ได้อยู่ในแบบ โปรไฟล์ที่เขาเขียนเป็นตัวหนังสือมาด้วยนะครับ ก็ประมาณ20กลิ่น คือ <laughs> น้ำยาไทยที่แบบ มีกลิ่นเยอะขนาดนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีแซบๆหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยลองแซบๆเลยสักกลิ่นนะครับ แล้วก็บ้านผีนี่แหละ นอกนั้นก็ยังนึกไม่ค่อยออกนะครับที่แบบกลิ่นแบบมากมายมหาศาลขนาดเนี้ย แล้วก็แบบอยู่ในวงการมาแบบ ยาวนานได้ขนาดเนี้ยนะคือแบบ ส่วนตัวนะครับพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกัน อัดดึกไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับคลิปนี้ ส่วนตัวค่อนข้างจะแบบประหลาดใจกับ แบรนด์นี้พอสมควรนะครับคือแบบ ผมว่า ไม่รู้ว่าเอาพลังที่ไหนมาแบบ สร้างสรรค์มา blend มา brew กลิ่นอะไรได้ขนาดนี้นะ แบบ ผมว่าคือการจะมานั่งทำอะไรแบบนี้คือแบบมันต้องลองผิดลองถูกด้วยใช่ไหมครับแล้วเขาก็เททิ้งกันประจำครับว่าแบบ กลิ่นไม่ได้แบบที่เขาต้องการอะไรเงี้ยเขาก็เททิ้งเลย แต่ส่วนแบบเอาพลังที่ไหนมานั่ง create กันแบบนี้นี่ผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าแบบ คือคนทำงานมาพักใหญ่แล้วก็แบบยังสนุกกับงานอย่างเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ทีนี้เราต้องมารอดูกันนะครับว่าคุณแนนไม่อยู่แล้วเนี่ย ทางทีมจะเป็นยังไงจะไปในทิศทางไหนกันต่อนะผมแอบลุ้นไปด้วยนะครับ คือ น้ำยาบ้านผีเขามีลายเซ็นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแบบ แต่กลิ่นนี้นี่ผมว่า ส่วนตัวว่าใช้งานง่ายที่สุดนะครับคือ ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะส่วนตัวนะตอนนี้ที่ได้นะครับ มีความเย็นแล้วก็มีองุ่น แล้วก็มีแบบ ซัมติงอีกนิดหน่อยนะซึ่งแบบ ไม่ชัวร์ว่าอะไรนะครับแบบ เห็นไหมก็ยังมี <laughs> ก็ยังแอบมีทิ้งความฉงนสงสัยไว้อยู่ดีนะครับ คือจะบอกว่าแค่องุ่นกับเย็นมันก็ไม่ใช่แค่นั้นอ่ะมันก็ยังแอบมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แบบแต่มันก็ฟรุตตี้จริงๆมันเป็นแบบ สายขนมจริงๆแล้วก็อย่างที่เขาบอกเลยครับว่า เอ้ยสายผลไม้สิเป็นสายผลไม้กลิ่นเดียวในบ้านผีจริงๆเท่าที่ผมเคยลองนะครับก็ทำคลิปมาน่าจะ10กว่ากลิ่นได้ไหมประมาณนั้นนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ นับก่อนสิ8กลิ่นนี้น่าจะกลิ่นที่10พอดีไม่ชัวร์ครับ <laughs> รอบแรก2กลิ่นรอบที่2ทำไปแล้ว6กลิ่นก็เป็น8ร้านนี้กลิ่นที่10ผมทำไปครึ่งนึงเนี่ยผมก็เพิ่งเคยเจอ สายผลไม้จากบ้านผีคือ แต่ผมว่าอาจจะไม่ป๊อปอาจจะไม่ใช่น้ำยาที่ป๊อปของบ้านผีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้บ้านผีมักจะเป็นคนที่ใช้ขนม แต่ คือ พอใช้เอียนๆอ่ะผมว่า <laughs> จะหาน้ำยามาตัดใช่ไหมแล้วแบบด้วยความคุ้นชินอ่ะบ้านผีเขาก็มี character ของเขาอ่ะเหมือนแบบ คือถ้าคุณเป็นลูกค้าเขาอะนะ ผมว่าคุณไม่ต้องไปไหน <laughs> เมื่อคุณเลี่ยนขนมใช่ป่ะ แล้วคุณอยากได้แบบ nic แน่นๆเหมือนเดิมอยากจะหาน้ำยาผลไม้มาตัดเย็นๆมาตัดเลี่ยนจากขนมบ้างอย่างเงี้ย ก็นี่เลยครับกลิ่นนี้เลย Devil Grape เลยไม่งั้นก็ ลูกกรอกขนองแต่ลูกกรอกขนองจะไม่ใช่ขนมนะครับผมว่าเป็น เครื่องดื่ม แล้วก็เย็นนิดๆเย็นน้อยส่วนตัวว่าเย็นน้อยกว่า Devil Grape พอสมควรนะครับนิดนึงนะนิดนึง แต่อันเนี้ยเย็นเย็นกว่า อีกหน่อยครับ ส่วนความหวานเนี่ยผมว่า หวานน้อยครับ เนี่ยพาให้ผมนึกถึงน้ำยา พูดเลยดีไหม ของ VGOD อะครับ VGOD จะมี Free Base นานมากแล้วเขาส่งมาพร้อมกับMechanical Mod ของเขาอะแล้วก็ กล่องปรับวัตต์ด้วย ยุคนู้นเลยนะครับ 2017 มาหรือ 2016 อะที่ทาง VGOD ส่งตรงมาให้ผมใช่ไหม แล้วเขาก็มีน้ำยา ประมาณเนี้ย เขาเรียก Frost อะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าความเย็นก็ใกล้เคียงกันเลย กับ VGOD นะครับคือความเป็นน้ำยาที่แบบ กลิ่นอ่อนๆสไตล์อเมริกานะครับกลิ่นเนี้ยแล้วก็ความเย็นแบบ มันเป็นทางเลือกแหละ คือเหมือนมันให้เหมือนเขา create มาเพื่อแบบให้ครบองค์จริงๆนะครับ มีทั้งขนมมีทั้งยาสูบก็มีแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นขนม แล้วก็จะมียาสูบแล้วก็มีลูกกรอกขนองเป็นสายเครื่องดื่ม ส่วน Devil Grape นี้ก็เป็นสายผลไม้คือแบบแบรนด์เดียว ครบทุกสาย ต้องบอกว่า ครอบคลุมนะครับทุกสายแต่อาจจะไม่ใช่แบบ ทุกโทนกลิ่นนะครับเพราะโทนกลิ่นนี้แบบอีกเยอะเลยเนาะ ผลไม้ก็ยังมีอีกเยอะเลยสตรอเบอรี่ส้ม อะไรแบบอีกเยอะเลยแต่ว่าเนี่ยเขาเลือกเป็นองุ่นมานะครับผมว่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับคือ แน่ๆคือผมว่านิกอะเต็ม น้ำยาบ้านผีเนี่ยนิกเต็มแล้วก็เป็นผลไม้แล้วก็มีความเย็น ซึ่งตัวเลือกพวกนี้จะค่อนข้าง ไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะครับในน้ำยาสไตล์นี้นะ คือถ้าเป็นอเมริกาผมว่าก็ยังหาไม่ง่ายอยู่ดีเพราะอเมริกาส่วนใหญ่ก็ขนมอะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้ำยาผลไม้แล้วเย็นเราก็จะนึกถึงน้ำยามาเลใช่ไหมครับ แต่น้ำยามาเลอย่างที่เคยลองนะครับอย่างที่ส่วนตัวเคยลองนะครับคือนิกจะไม่เต็ม คือนิกจะไม่ค่อยอิ่มแต่พอเป็นเนี่ยน้ำยาไทย นิกก็จะอิ่มแล้วคุณถ้ามากลิ่นเนี้ยคุณก็จะได้เป็นผลไม้แล้วก็เย็นด้วยคือถ้าใครเป็นคนชอบสายเนี้ยผมว่า ต้องลองนะครับ ไม่รู้นะว่าจะชอบหรือเปล่าเพราะว่า จะเป็นกลิ่นอ่อนๆสไตล์อเมริกานะครับคือเป็นกลิ่นแบบ พูดถึงโทนกลิ่นอย่างเดียวนะคือเป็นโทนกลิ่นแบบ all day vape นะครับคือกลิ่นอ่อนๆสูบได้เรื่อยๆแต่ว่าในเรื่องความเย็นเนี่ยอันนี้แล้วแต่ละ ส่วนตัวผมอะ ผมจะไม่เรื่อยๆเท่าไหร่เพราะว่าเท่านี้ผมก็รู้สึกว่าจะอิ่มละ นี่ก็ยังไม่เท่าไหร่สำหรับผมนะตอนนี้นะครับสำหรับ เลอคองคอร์ดเปิดรูลมรูเดียวเนี่ยแต่ว่าความเย็นเนี่ยมันทำให้ ผมรับรู้ได้ว่า ผมควรจะพอแค่ไหน แล้วคลิปนี้ก็ควรจะพอแค่นี้แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเนิ่นนานอีกแล้วครับ ทำน้ำยาทำคลิปเทสน้ำยาบ้านผีนี้ ไม่เคยแป๊บเดียวจบสักทีเลย <laughs> ผมก็อยากจะให้มัน5นาทีจบนะครับแต่แบบแทรกนู่นแทรกนี่แล้วมันก็ยาวทุกทีเลย โอเค ชอบกันยังไงก็ไปลองหามา ทดลองกันเอานะครับ ของพวกนี้บอกยากนะครับคือผมชอบคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ หรือคุณชอบผมอาจจะไม่ชอบก็ได้ ของพวกนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ คุณชอบผมชอบ ผมไม่ผิดนะแต่ถ้าผมชอบคุณชอบ ก็คุณก็ไม่ผิดเหมือนกันครับ ของพวกนี้ต้องลองกันเองนะครับจริงๆแล้วสรุปแล้วคือต้องลองกันเองว่าคุณโอเคกับมันหรือเปล่าส่วนผมกลิ่นเนี้ยโอเค ผมใช้ตัดเลี่ยนได้โอเคเลย ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ